ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ โอ ทู Super Power เมื่อวานเราเติมไป เติมไปเที่ยวหนึ่งเนาะใช่ไหม
ครับผม
ตอนตอนขาวิ่งรถหนักไปนะครับ ตอนขาวิ่งรถหนักไปก็ หลังจากใช้แล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องสอบถามคุณ
ดีขึ้นครับ ดีขึ้นเครื่องเบา
คุณคุณชื่ออะไร
สุริยันคงทรัพย์ครับ
คุณสุริยันคงทรัพย์นะครับ
ครับผม
เมื่อวานวิ่งไป ไปลงที่โรงงานเนี่ย ประทับใจอะไรบ้างกับการเติมน้ำมัน สารเสริม โอ ทู Super Power
วิ่ง วิ่งลื่นขึ้นแล้วก็เครื่องไม่หนัก
เครื่องไม่หนัก
ครับผม ครับผม
วิ่งสบายเลย
ครับผม
นะครับ ขึ้นเนินเป็นยังไง
ขึ้นเนินก็สะดวกครับ
ขึ้นเนินเป็นยังไง
สะดวกสบายครับ
สะดวกสบายมาก
ครับผม
ขึ้นเนินได้อย่าง
จากเครื่องไม่ร้อนแล้วก็ลื่นขึ้น
ขึ้นเนินเนี่ยเมื่อก่อนเราเคยขึ้นแบบไหนอืดอืด
ขึ้นแบบอืดครับ
ตอนนี้มันขึ้นยังไงล่ะ
ขึ้นสะดวกสบายครับลื่นขึ้นครับ
ขึ้นแบบแบบปึ๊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 บไปเรื่อยๆเลย
ครับผม
ไม่มีปัญหาเลยไม่มีอืดเลย
ครับผม
ติดใจไหม
ติดใจครับ
ชอบใจไหม
ชอบครับ
ป๊าด โอ ทู ดีอย่างนี้นี่เอง
ครับผม
นะครับ โอ ทู เยี่ยมไหม
เยี่ยมครับผม
โอ ทู เยี่ยมไหม
เยี่ยมครับผม
โอ ทู เยี่ยมไหม
เยี่ยมครับผม
ครับผมขอบพระคุณมากครับคุณ สุริยันครับ
ครับผม
โอ ทู Super Power นะครับ ผมอัง โอ ทู นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม